เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y33s โทรศัพท์มือถือกล้องคมชัด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับชิปเซ็ตเกมมิ่ง Helio G80 และให้แรมมา 8 GB ในราคา 8,000 บาท OPPO เปิดตัวการชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็กที่เรียกว่า MagVOOC ชาร์จเร็วกว่า MagSafe ของ iPhone เสียอีก Xiaomi เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสินค้าใหม่ในช่วงเดือนกันยายน ปี 2564 คาดว่าจะมาพร้อมกันทั้งหมดทั้ง Mi 11T Series แล้วก็ Redmi 10 Prime Xiaomi ยืนยันสมาร์ทโฟนและสินค้าของบริษัทต่อไปในอนาคตจะไม่ใช้ชื่อ Mi เริ่มจากมือถือ Mix 4 เป็นต้นไป สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo ที่มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วเหลือเกินของทาง OPPO ที่คิดค้นขึ้นมานะครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะพลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ มาที่ข่าวแรกเลยครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่มีการเปิดตัว ล่าสุดทาง vivo ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นใหม่ในประเทศอินเดีย ภายใต้ชื่อว่า vivo Y33s ซึ่งมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ที่ใหญ่ นอกจากนี้ยังใช้ชิปเซ็ตเกมมิ่งอีกด้วย vivo Y33s จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลนะครับ 6.58 นิ้วความละเอียด Full HD+ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G80 ทำงานคู่กับหน่วยความจำ RAM 8 GB แล้วก็ยังมี Extended RAM 4 GB ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และหน่วยความจำภายใน 128 GB ที่รองรับหน่วยความจำเสริมนะครับถึง1 TB เลยทีเดียว หรือ Micro SD card แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ด้วย โดยจะมาพร้อมกับ Android 11 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนะครับ ด้านของการถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลครับ และกล้องหลัง 3 ตัวแบ่งออกเป็นเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล macro 2 ล้านและ Depth Sensor 2 ล้านครับ ส่วนกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลสำหรับ vivo Y33s มีให้เลือก 2 เฉดสีครับ ได้แก่สีดำ แล้วก็สีฟ้าไร้เฉดสี โดยเปิดราคาในประเทศอินเดียเนี่ยอยู่ที่ 17,990 รูปีครับ หรือประมาณ 8,000 บาท ส่วนจะมีการนำเข้ามาวางขายในประเทศอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย OPPO ได้ทำการเผยโฉมนวัตกรรม กล้องถ่ายภาพสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในอนาคตนะครับ ล่าสุดก็มีงานอีเวนต์ Smart China Expo 2021 ทาง OPPO ได้ทำการเปิดตัวเทคโนโลยีตัวใหม่ อย่างระบบการชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็กนะครับ ที่เรียกว่า MagVolt MagVolt เป็นระบบการชาร์จไร้สายที่ใช้แม่เหล็กนะครับ Generation แรกของ OPPO โดยมีให้เลือกในรูปแบบหลายแบบเลยนะครับ แบบแท่นก็มีแบบแปะหลังตัวเครื่องก็มีนะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้จะยึดติดกันนะครับ พร้อมกับจ่ายไฟด้วยกำลังไฟที่สูงถึง 40 วัตต์ครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์เต็ม 100% ภายในเวลาเพียงแค่ 56 นาทีเท่านั้น นอกจากแท่นชาร์จแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของอุปกรณ์ทรงกลมนะครับ แล้วก็สามารถติดเอาไว้ที่หลังตัวเครื่องเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีกำลังไฟอยู่ที่ 22 วัตต์ด้วย รวมทั้งนะครับยังมีการเปิดตัวแบตเตอรี่สำรองนะครับที่รองรับ MagVOOC สามารถชาร์จแบตเตอรี่เมื่อแปะเข้ากับตัวเครื่องด้านหลังนะครับที่กำลังไฟ 20 วัตต์ได้ ระบบการชาร์จแบบ MagVOOC ตัวนี้ มีการเปิดตัวออกมาในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียว สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาอุปกรณ์การชาร์จนะ ถ้าเป็นในส่วนของ MagSafe ที่หลายๆคนเคยได้ยินที่ใช้บน iPhone 12 สามารถจ่ายไฟได้ที่ 15 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ แต่ในเบื้องต้นนะครับ MacBook เนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้มากกว่าถึง 20 วัตต์เลยทีเดียว ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้จะมีการนำมาพัฒนาและใช้งานได้จริงในช่วงเวลาไหนนะครับ มารออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เมื่อถึงวันนั้นนะครับ มาต่อที่ข่าวนึงครับ Xiaomi ประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในช่วงเดือนกันยายนปีนี้นะครับ เริ่มจากวันที่ 3 เลยทีเดียวจะมีการเปิดตัว Redmi 10 Prime ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการบอกใบ้คร่าวๆนะครับว่าจะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟน ที่ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Helio G88 จาก MediaTek นะครับ ส่วนงานถัดไปเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ 15 แม้จะยังไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจน แต่สื่อต่างประเทศหลายสำนักเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่ Mi 11T นะครับมาที่รุ่นแรกก่อนนะครับ อย่าง Redmi 10 Prime จากโพสต์ที่มีการโปรโมทนะครับ ระบุว่า Redmi 10 Prime จากทาง Xiaomi เนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงชื่อตรงๆ แต่เป็นชุดตัวเลขโดยเฉพาะนะครับที่สอดคล้องกับคำว่า Prime ในภาษาอังกฤษ และคงอาจจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้สักทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยภายในภาพยังบอกใบ้ตรงมุมขวาบนด้วยนะครับ ถึงตัวเลข 101100 นะครับ ซึ่งเป็นเลขฐาน 2 เมื่อแปลงตัวเลขนี้แล้วนะครับ ในเป็นเลขฐาน 10เนี่ยจะได้คำว่า 88 หมายถึง Hello นะครับ หรือ G88 ที่เป็นตัวชิปเซ็ตตัวเดียวกันที่ใช้ใน Redmi 10 นั่นเองครับ ต่อมาบริเวณมุมซ้ายล่างนะครับ จะมีสายสีฟ้า โดยทั่วไปแล้วก็คงหมายถึงเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วมากขึ้นนะครับ และมุมขวาเนี่ยก็จะมีคำว่า HC ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะพูดถึง refresh rate ของหน้าจอที่สูงขึ้นนั่นเอง หากพิจารณาแล้วนะครับเจ้าตัว Redmi 10 เนี่ยจะมีการรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ แล้วก็จะมีหน้าจอ refresh rate 90 Hz แล้วตัว Redmi 10 Prime เนี่ยอาจจะใช้ฮาร์ดแวร์แบบเดียวกันนะครับ แต่ดีกว่าเล็กน้อย แล้วก็มีแผนจะเปิดตัวในวันที่ 3 กันยายนนี้ซะด้วยนะครับ ต่อมาที่มี 11T Series สำหรับงานที่จะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนกันยาอย่าง 15 กันยาเนี่ย น่าจะเป็นงานที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า Xiaomi เนี่ยมีการถ่ายทอดสดให้ดูผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook นะครับ พร้อมกับมีการเปรยด้วยถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกออนไลน์เลย Xiaomi เปิดตัวสมาร์ทโฟน Mi 10T ในวันที่ 30 กันยายนนะครับ ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะมาบรรจบครบวันที่พูดถึงแล้วนะครับ ใกล้จะ 1 ปีพอดีนั่นแหละ ก็ถึงคราวที่จะเปิดตัว Mi 10T สักทีนะครับคราวนี้เนี่ยต้องมารอดูกันแล้วว่าปกติแล้ว Mi T Series ตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดแหละ แล้วก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่แรงมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆ มารอดูปีนี้แล้วกันว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนปีที่แล้วไหม เพราะปีที่แล้วเนี่ยขายดีมากเลยนะครับ ปิดท้ายนะครับในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตของทาง Xiaomi ที่ผ่านมาเนี่ยหากใครสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าพวกเขาได้ตัดคำว่า Mi ออกจากผลิตภัณฑ์ทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนไปใช้ชื่อว่า Xiaomi Mix 4 แล้วก็ Xiaomi Pad 5 แล้วก็ Pad 5 Pro แทนนะครับ ล่าสุดนะครับก็ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าต่อไปนี้เนี่ยพวกเขาจะเลิกใช้คำว่าแบรนด์ Mi หันมาใช้ Xiaomi อย่างเต็มตัวแทนนะครับ โดยตัวแทนของ Xiaomi ได้ confirm ผ่าน XDA Developer ว่าสินค้าของบริษัทนับตั้งแต่ Mix 4 เป็นต้นไปนะครับ จะทำการตลาดในชื่อว่า Xiaomi แทน เลิกใช้คำว่า Mi แล้ว ซึ่งเรื่องนี้นะครับไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับ เพราะในจีนพวกเขาได้ตัดคำว่า Mi ออกไปสักพักแล้วด้วย มักใช้ Xiaomi แล้วตามด้วยชื่อของรุ่นซะส่วนใหญ่แทนแล้วนะครับลีจูนผู้ก่อตั้ง CEO ของ Xiaomi ได้ออกมาให้ความหมายของคำว่า Mi ว่ามาจากคำว่า Mobile Internet นะครับ แล้วก็ Mission Impossible ส่วน Xiaomi นั้นแปลเป็นไทยว่าข้าวฟ่าง ส่วน Redmi และ Poco นั้นเนี่ยน่าจะยังคงใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับ Xiaomi นั่นเอง โดยรวมน่าสนใจนะครับสำหรับข่าวสารที่เรามาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ เพื่อนๆชอบข่าวสารไหนเม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเรา Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย